ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ เดี๋ยวมาดูเป็นข้อที่ 3 กันบ้างนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ เนื่องจากเป็นข้อที่เรากำลังพูดถึงครับ ที่เรากำลังพูดถึงไอ้สิ่งที่เรียกว่าความเร่งที่มีค่าคงที่ครับ ความเร่งที่มีค่าคงที่ ดังนั้นถ้าเกิดพูดถึงความเร่งที่มีค่าคงที่ เราสามารถ apply สูตรที่เรารู้กับที่เรารู้ในสมัยก่อนที่เรา integrate กลับมานั้นได้แล้ว แต่ประเด็นที่สำคัญนี่คืออยากให้อ่านโจทย์ก่อนครับ During the test ของ rocket ที่ travel upward rocket ที่ travel upward จรวดที่ชี้ขึ้นเนี่ยนะครับพุ่งไปที่ 75 เมตรต่อวินาที เมื่อ 40 เมตรครับ from the ground นะครับเขาพุ่งขึ้นที่ความเร็วนะครับความเร็ว 75 เมตรต่อวินาที ที่สูงจากพื้น 40 เมตรครับ ก่อนที่ระบบของมันนี่ตัว engine ของมันจะ fail ลงไป ก็หมายความว่าหลังจากนี้นั้น ไอ้ตัวจรวดจะเคลื่อนที่ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกคือค่า g บ่อยครั้งครับการที่มันเคลื่อนที่ลักษณะนี้นะครับคือไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีเครื่องยนต์ทำงาน ไม่มีการเผาผลาญนะครับในตัวเครื่องยนต์เขาจะเรียกบ่อยครั้งว่าเป็นการ free fall นะครับคือเคลื่อนที่ภายอิสระ อิสระภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลก ทุกท่านครับ determine the maximum height ครับของไอตัว SB มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเกิดครับ และก็บอกว่าถ้าเกิดไอ้ rocket เนี่ยก่อนที่มันจะชนกับพื้นครับตอนที่มันก่อนจะชนกับพื้นเนี่ยไอตัวที่เป็นนะจ๊ะความเร็วของมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ velocity ของเขามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทุกท่านครับ ก่อนอื่นถ้าเกิดจะทำในลักษณะนี้ทุกๆ ข้อเลยนะครับ ทุกๆข้อ เราจะต้องมีการเซตจุดอ้างอิง เพราะไอตัว s ตัว v นี้นะครับ ความเร็วและการกระจัด เราพูดถึงในลักษณะที่เป็นปริมาณเวกเตอร์ คือเทียบกับจุดอ้างอิงจุดหนึ่งนะครับ เมื่อเทียบกับจุดอ้างอิงจุดหนึ่งในกรณีนี้เราเซตให้พื้นเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ s มีค่าเท่ากันกับ 0 ให้ตัวชี้ขึ้นครับเป็นบวก โดยปกติแล้วการชี้ขึ้นชี้ลงให้เครื่องหมายเป็นบวกเป็นลบเนี่ยบ่อยครั้งนะครับ ทุกท่านจะให้ชี้ขึ้นหรือชี้ลงเป็นบวกก็ได้เนาะแต่บ่อยครั้งที่เราใช้ชอบในการพิจารณา เราจะให้ทิศชี้ขึ้นเป็นไปตามทิศความเร็วต้นนะครับ ทิศชี้ขึ้นเป็นไปตามทิศความเร็วต้น เพราะมันจะแทนค่าได้ง่าย การที่กำหนดทิศทางไหนเป็นบวกเป็นลบ เวลาเอามาแทนค่าในสมการนะครับ จะได้แทนค่าถูกว่าตัวไหนเป็นบวกเป็นลบ เอาล่ะครับ เมื่อกำหนดพื้นฐานเรียบร้อยแล้ว ว่าให้พื้นเนี่ยเป็นระดับ 0 0 และให้ทิศชี้ขึ้นเป็นทิศบวก ทุกท่านครับ โจทย์ถามอันแรกเลยคือ maximum ครับ ตัวแรกที่เราต้องรู้จักคือไอ้ตัวที่เป็น maximum ครับ maximum ส่วนสูงคือ maximum height ครับ maximum height คือตัว SB เนี่ยประเด็นที่สำคัญที่เราจะหา SB นั้นให้ได้ก็คือว่า เมื่อวัตถุลอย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 ขึ้นไป จุดที่สูงที่สุดครับ จุดที่สูงที่สุดของวัตถุก่อนที่มันจะตกกลับลงมา คือจุดที่ความเร็วนั้นเป็นศูนย์ต่อไหมฮะมันไปไกลมากที่สุดลอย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 ขึ้นไปสุด จุดที่ไกลที่สุดที่มันก่อนจะตกลงมา คือจุดที่ความเร็วนั้นมันเป็นศูนย์ลองโยนวัตถุดูครับก่อนที่วัตถุมันโยนขึ้นไปโยนขึ้นไป จุดที่สูงที่สุดและก่อนที่มันจะตกลงมา มันคือจุดที่ความเร็วเป็นศูนย์ โอเคนะครับ เมื่อเป็นจุดที่ความเร็วเป็นศูนย์ตัวนี้แหละว่าเขาเรียกว่าจุดวกกลับอะไรของเขานั่นแหละฮะเรียกว่าจุด B นี่คือจุดที่ความเร็วเป็นศูนย์ สมการที่เรามีคือเรามี VA ครับ ความเร็วต้นมีค่าเท่ากับ 75 เมตรต่อวินาที เรามีครับระยะ SA ครับ SA มีค่าเท่ากับ 40 เมตร เพราะว่าทิศชี้ขึ้นออกมา SA นั้นเป็นบวกนะครับ ทิศชี้ขึ้นออกมา SA นั้นเป็นบวก เรามีสมการครับ สมการที่เกี่ยวกับนะครับอ่ะ A ครับ A มีค่าเท่ากับ 9.8 ครับ 9.8 เมตรต่อวินาที ทิศ A นี้มีทิศชี้ลง G มีทิศชี้ลง ดังนั้น A ของเราออกมาเลยกลายเป็นลบนะครับ 9.8 เมตรต่อวินาที ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ ที่อยากให้เน้นกัน ทุกๆ ครั้งที่เราทำโจทย์ set reference ก่อน ถ้าตัวไหนมีทิศทางสวนทางกับทิศทางที่เราให้มันเป็นบวกกำหนดให้มันเป็นลบครับทุกท่านครับ นี่คือประเด็นนะครับที่ต้อง set reference ก่อนทุกครั้ง ไม่ว่าโจทย์จะเป็นนะครับ integrate หรือเป็นโจทย์ความเร่งคงที่แทนค่าธรรมดา เอาล่ะครับ เมื่อผมต้องการหาไอ้ตัวที่เป็นนะครับ ตัวที่เป็นระยะสูงสุดคือเราต้องการหา SB มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทุกท่านครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง VS และก็ A นี้เราจำได้ไหมครับว่า เรามีความสัมพันธ์อยู่ตัวหนึ่งที่เราเป็นความสัมพันธ์ที่อธิบายได้ไม่ยากนักนะครับ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ซับซ้อน ก็คือว่าไอ้ VB ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ VA ยกกำลังสองครับ บวก 2AC และก็ไปเป็น SB ลบ SA ก่อนหน้านี้เราให้ SA ไอ้ VA จุดนี้เป็นจุด0.0คือจุดเริ่มต้น ตอนที่เราใช้ในการวิเคราะห์สมการกัน แต่ตอนนี้จุดเริ่มต้นไปที่จุด A เราเลยแทนค่ามันไปที่จุด A โอเคนะครับ โจทย์ต้องการหาว่าไอ้ตัว SB ตัวนี้มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เราเลยแทนค่าลงไป อยากรู้ว่าตัวนี้สูงสุดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราเลยว่าไอ้จุดสูงสุดคือจุดที่ VB มีค่าเท่ากับ 0 VA คือ 75 ยกกำลัง2บวก 2 คูณลบ 9.8 ครับ ลบ 9.8 และ SB มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นี้ไม่ทราบ และก็ไปลบกับ SA คือบวก 40 โอเคไหมฮะ เพราะ A นี้สูงจากพื้น 40 เมตรตามที่โจทย์บอก เอาละตามที่โจทย์บอกมา แก้สมการเรียบร้อยครับทุกท่านจะได้ว่าท้ายที่สุดแล้วไอ้ตัว SB คือจุดสูงสุดที่มันขึ้นไปได้ก่อนที่มันจะตกกลับลงมานั้นมีค่าเท่ากันกับครับ มีค่าเท่ากันกับ327เมตรครับ ออกมาเป็นบวกก็แสดงว่าจุดสูงสุดนั้นสูงขึ้นจากพื้นไป327เมตรเพราะเราให้ทิศชี้ขึ้นเป็นบวก make sense ไหมฮะ ประเด็นปัญหาคือการคำนวณนี้ไม่ยากแต่ผลคำตอบที่ออกมาแล้วมัน make sense หรือเปล่า เพราะเรายิงวัตถุนี้ขึ้นไปด้านบนจุดสูงสุดก็ต้องอยู่ด้านบนเหนือพื้นคำตอบต้องออกมาเป็นบวกนะครับมันต้อง make sense ด้วยนะฮะคำตอบของเรานี้นะครับประเด็นที่สำคัญ ได้ SB ออกมาแล้วครับนี่คือจุดสูงสุดที่มันเป็นบวก ตัวต่อมาที่โจทย์อยากรู้ก็คือว่า ก่อนที่มันจะชนพื้นก่อนที่มันจะชนพื้นครับทุกท่านครับ จนที่มันจะชนพื้นผมให้ตัวนี้เป็นอยู่ที่พื้นครับอยู่ที่พื้นความเร็วเขามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ velocity มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราจะใช้ตัวสมการเดิมนั่นแหละครับแต่เราจะหาตัวนี้ว่า VC มีค่าเท่ากับเท่าไหร่VC มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับอยู่ที่พื้น การที่วัตถุอยู่ที่พื้นพอดีครับ VC ไม่รู้หรอกว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สำหรับ VC คือว่าไอ้ตัวที่จุด C นี้ SC มีค่าเท่ากับ0เพราะอยู่ที่ reference พอดี อยู่ที่จุด reference ของเราพอดีคือ SC มีค่าเท่ากันกับ0เอาล่ะครับ เมื่อเรารู้จาก2ตัวนี้แล้วรู้จักอยากหา VC และอยากรู้ว่า SC มีค่าเท่ากับ0จะหาได้อย่างไร ทุกท่านครับผมจะหาในลักษณะไหนทุกท่านก็ลองดูนะครับลองดู ทุกท่านจะใช้จุดไหนเทียบก็ได้ครับจะใช้จุด B เทียบจะใช้จุด A เทียบก็ได้คำตอบออกมาต้องเหมือนกันแต่ต้องแทนค่าให้ถูก เดี๋ยวผมจะลองใช้เอาจุด B แล้วกันหาความสัมพันธ์ระหว่างจุด B และก็จุด C จุด B และก็จุด C ครับผมเลยได้ว่าผมอยากหาความเร็วของจุด C VC ยกกำลังสองครับมีค่าเท่ากับ BB ยกกำลังสองบวก2ครับ AC ตัวนี้ที่ผมเขียนคือไม่ใช่ความเร่งที่จุด C นะครับเพื่อเป็นการเน้นย้ำว่าความเร่งตรงนี้เป็นความเร่งที่มีค่าคงที่คือ G นั่นแหละครับ คือ G นะครับ เอาล่ะครับออกมาตัวนี้เลยกลายเป็นนะครับ S นะครับเป็นของ SC ลบของ SB ทุกท่านครับถ้าผมใช้สมการนี้ในการพิจารณาผมเลยรู้ว่า VC ยกกำลังสองนี้ VB มันคือ0นะครับก่อนหน้านี้ที่เรารู้มา VB คือ0นะครับ ไปบวกครับกับ2ครับลบ 9.8 นะครับคือค่า G นะครับลบ 9.8 เราให้ทิศชี้ขึ้นเป็นบวก G มีทิศชี้ลงเลยกลายเป็นลบ 9.8 ใครจะใช้ลบ 9.81 ก็แล้วแต่นะครับเอาแล้วแต่โจทย์ที่เขากำหนดมานะครับ ทุกท่านครับเท่านั้นยังไม่พอผมยังรู้อีกว่า SC นี้นะครับประเด็นที่สำคัญคือ SC มีค่าเท่ากันกับ0เพราะอยู่ที่ระดับตัวนี้พอดี แต่ SB นั้นเพิ่งคิดออกมาได้คือ327ครับลบ327ครับ ทุกท่านได้ออกมาเลยครับว่า VC นั้นนะครับ VC ได้ออกมามีค่าเท่ากันกับครับ VC ออกมาเลยมีค่าเท่ากันกับ เราจะได้ VC ออกมาครับทุกท่านครับ VC ออกมามีค่าเท่ากับนะครับ 80.1 ครับ VC มีค่าเท่ากับ 80.1 นะครับ 80.1 ทิศชี้ลงเมตรต่อวินาทีนะครับทิศชี้ลง ตอนที่ท่านคำนวณนะครับตอนที่ท่านคำนวณไอ้ตัว VC นี้ต้องพิจารณาให้ได้นะครับต้องพิจารณาให้ได้ โอเคครับ เมื่อไปพิจารณากันต่อครับทุกท่านครับไปพิจารณากันต่อไอ้ตัวนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเวลาเราถอดรูทออกมาแล้วเนี่ยนะครับถอดรูทออกมารูทเนี่ยมันมีค่าเป็นบวกเป็นลบนะครับรูทมีค่าเป็นบวกเป็นลบเราก็เลยต้องรู้ก่อนนะครับว่าไอ้ทิศที่ชี้ออกมานี้มันมีค่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับเวลาทุกท่านกดเครื่องคิดเลขออกมานะครับเครื่องคิดเลขออกมาทุกท่านจะได้ VC ออกมารูทนะครับ ถ้าเนาะ v ยกกำลังสองมีค่า v ยกกำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับเป็น 80.1 บวกลบ 80.1 นะครับแต่ว่าไอ้ตัวที่จุด C เนี่ยมันเป็นตัวที่ชี้ลงนะครับเป็นตัวที่ชี้ลงเราเลยต้องตอบนะครับต้องตอบออกมาเนี่ยตอบออกมา VC เนี่ยมันมีออกมา2ค่าเพราะมันเป็นยกกำลังสอง คณิตศาสตร์มันเป็นยกกำลังสองนะครับยกกำลังสองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเลือกคำตอบทุกท่านจะเลือกเป็น 80.1 นะครับ 80.1 และมีเครื่องหมายที่ชี้ลง มันจะได้ make sense หน่อยนะครับจะได้ make sense เช็คคำตอบดูให้ดีนะครับว่าคำตอบนั้น make sense หรือเปล่าอย่าลืมนะครับทิศทางนั้นสำคัญมากเพราะความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับการบอกทิศนั้นมีความหมายที่สำคัญมากๆทุกท่านครับตัวต่อมาที่ผมอยากให้ทราบกันก็คือว่า ไม่ว่าทุกท่านจะใช้รูปแบบในการวิเคราะห์แบบไหนผมก็เลยว่าผมขออนุญาตใช้รูปแบบวิเคราะห์ VC ครับ VC ตัวนี้นะครับ ได้คำตอบมาแล้วนะทุกท่านจะใช้จุด B หรือใช้จุด A ก็ได้ผมขอเทียบกันกับจุด A หน่อยได้ไหมล่ะ เพื่อนะครับเพื่ออะไร เพื่อพิจารณาและก็เพื่อบอกทุกท่านว่าถ้าผมไปเทียบกับจุด A นั้นมันก็ได้คำตอบเหมือนกันนั่นแหละแต่ครับแต่ความยากง่ายนั้นก็จะแตกต่างกันออกไป ทุกท่านครับทุกท่านเพื่อผมเทียบกับจุด A ก็กลายเป็น VC ยกกำลังสองกลายเป็น VA ยกกำลังสองครับไปบวกกับ 2AC อย่าลืมนะครับตัวนี้จะกลายเป็น SC ลบ SA ทันที แทนค่าลงไป VC เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ยกกำลังสองการยกกำลังสองบวกนี้คำตอบจะออกมาเป็น2ค่าบวกกับลบนะครับ บวกกับลบนะทุกท่านต้องดูทิศทางให้ดีว่าวัตถุของเราเคลื่อนที่ยังไงนะครับ VA ออกมามีค่าเท่ากับ 75 ยกกำลังสองเนื่องจากทิศชี้ขึ้นเป็นบวกตรงตามกับที่เราพิจารณา ไปบวกกันกับ2ครับลบ 9.8 ครับตามที่โจทย์บอกมาความเร่งทิศชี้ลงแต่กำหนดให้ชี้ขึ้นเป็นบวก ลบกันกับ SC ครับ SC มีค่าเท่ากันกับ 0 แต่ SA มีค่าเท่ากับ 40 กดเครื่องคิดเลขออกมา VC จะได้ออกมาเป็นเครื่องหมายนะครับเป็นเครื่องหมายบวกลบออกมาได้ออกมาเป็นบวกลบนะครับ 80.1 แต่คำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ คำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นก็เลยมีค่าเท่ากันกับครับมีค่าเท่ากันกับ 80.1 เมตรต่อวินาทีตอนที่เขากำลังจะกลับลงมาสู่พื้นความเร็วของเขาต้องมีทิศชี้ลงนะครับความเร็วของเขาต้องมีทิศชี้ลงนะครับ โอเคครับทุกท่านครับก็ได้ประมาณนี้ครับได้ประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้ก็ไม่ว่าทุกท่านจะใช้รูปแบบการเปรียบเทียบที่จุดไหนนะครับเปรียบเทียบที่จุดไหนหนึ่งประเด็นที่สำคัญก็คือว่าการวิเคราะห์กับการวิเคราะห์ตัวที่เป็นเซตตัวที่เป็น datum ตัวที่เป็น coordinate เซตแกนครับว่าเซตถูกหรือเปล่าเพราะการเซตแกนนี้สำคัญอย่าลืมนะครับว่าการกระจัดนะครับความเร็วความเร่งมันเป็นปริมาณเวกเตอร์การเซตเครื่องหมายบวกลบโดยเฉพาะนะครับเวลาที่เราเอามาแทนค่าเนี่ยเอามาแทนค่าเพราะสมการพวกนี้เราเกิดจากการวิเคราะห์ที่ความเร่งออกมาเป็นความเร่งคงที่ถูกไหมฮะการที่เรามาแทนค่าเราต้องแทนเครื่องหมายที่เป็นบวกลบนั่นลงไปด้วยคำตอบของเราถึงสมบูรณ์แบบ เอาละครับเอาละครับทุกท่านครับก็อยู่ในประมาณนี้ครับอยู่ในประมาณนี้ ก็ในกรณีนี้ครับก็อย่าลืมนะครับว่าในกรณีนี้นี่ครับจากจุด A ไปจนถึงจุดสูงสุดนะครับจากจุด B ไปจนถึงจุด C ในกรณีนี้ขนาดของความเร่งนะครับมีค่า g เท่ากับเท่ากัน แต่ช่วงที่เป็นขาขึ้นการที่ความเร่งมีทิศสวนทางกันกับความเร็วเราเรียกว่าเป็นความหน่วงหรือ deceleration ทุกท่านจะเห็นว่าความเร็วมันลดลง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 ไปเรื่อยๆจนมันมีค่าเท่ากับ0ก่อนวกกลับตกลงมา ในช่วงที่วกกลับตกลงมาความเร็วมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแสดงว่าวัตถุมีความเร่งนะครับวัตถุมีความเร่งเอาละครับก็ในช่วงนี้เราก็จะเรียกว่า acceleration deceleration ความเร่งหรือความหน่วง นะครับเอาละเอาละนะครับเอาละ เอาละเดี๋ยวบางทีนะครับบางทีอาจจะมีบางคนที่อยากให้ทำไมไม่ลองเซตจุด B ให้มันเป็นศูนย์บ้างและก็ลองพิจารณาดูทำได้นะครับทำได้นะแต่โจทย์ข้อนี้ยาวเกินไปเรามีโจทย์หลายข้อเดี๋ยวข้อหลังจากนี้นะครับถ้า อาจจะวางแกนที่อื่นเพื่อให้ทดสอบดูนะครับว่าเป็นยังไงแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับเราก็จะชอบวางแกนที่พื้นนี่แหละครับทุกท่านครับให้เป็นจุด00มัน make sense ดีเนาะโอเคเราจะได้ไม่ยาวเกินไปครับจะได้ไม่ยาวเกินไปโจทย์ไม่ยากมากเดี๋ยวไปดูข้อ4กันต่อครับข้อ4กันต่อนี่เป็นลักษณะที่ความเร่งคงที่นะครับเห็นไหมโจทย์ก็จะไม่ยากมาก โอเคครับสวัสดีครับถ้าเป็นความเร่งคงที่ผมขออนุญาตยกสูตรนะครับคนไหนที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับไม่ค่อยแข็งแรง ก็ลอง integrate ดูอีกทีแต่ integrate ความสัมพันธ์ในกรณีที่เป็นความเร่งคงที่เหมือนตอนที่เราดูนะครับแต่โจทย์ข้อนี้ผมอยากเน้นย้ำคือการสร้างแกน coordinate เพราะก่อนหน้านี้นะครับผมไม่เน้นตัวนี้ไปอาจจะทำให้ทุกคนลืมนะครับเดี๋ยวผมขอเน้นกันชัดๆก็คือก่อนที่จะทำการวิเคราะห์โจทย์อย่าลืมเซตแกนบวกลบนะครับเพราะปริมาณที่เรากำลังจะพูดถึงอยู่ในสมการนี้เป็นปริมาณเวกเตอร์ ทิศทางนะครับเวกเตอร์นี้มันต้องมีขนาดและก็ทิศทางสำคัญมากสำหรับปริมาณเวกเตอร์แล้วเจอกันในข้อต่อไปดีกว่าครับสวัสดีครับ